สวัสดีครับ FC ทั้งหลาย ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วครับ ไม่สบายและ หยุดไป 6-7 วันนะครับ พอดี ไม่สบายไป 3-4 วัน พอหายแล้วจะออกมาทำก็ไม่ได้ฝนตกตลอดเลย แต่วันนี้ดีหน่อยฝนไม่ตกก็เลยออกมาครับ ก็ไม่มีคลิปลงหลายวันแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีเย็บรองเท้าแบบ รองเท้าผ้าใบนะฮะแต่ที่ FC ถามบอกว่าเย็บ บิดเกลียวคืออะไรและบิดยังไงทำช้าๆเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ คือยังไงตรงนี้นะฮะมันอ้านะครับนี่นะครับ มันอ้านะครับดูนะ มันอ้าอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใส่กาวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ใส่กาวแห้งได้ที่แล้วเราก็ทำการติดนะครับ ขั้นตอนทำติดก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เราก็กดอย่างนี้ไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับเพราะว่ากาวมันแห้งอยู่แล้วนะครับเพราะผมทิ้งทาทิ้งไว้แล้วเป็น10 นาทีนะครับ กดติดอย่างนี้เข้าไปเลยนะครับ กดให้รอบนะครับเพราะว่าพวกนี้มันอ้านะครับวันนี้ถ้าติดกาวอย่างเดียวมันจะไม่อยู่นะครับ ก่อนจะเย็บเราก็ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยนะฮะเอาตัวนี้ออกก่อน พื้นในเนี่ยสำคัญที่สุดห้ามมาใส่นะครับ ต้องห้ามเย็บทับนะครับ ต้องเอาออกก่อนนะครับ ก่อนเย็บนะครับ ขั้นตอนเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับ ใช้ด้ายไหมเนี่ยนะครับไหมด้ายไนลอนนะครับ เบอร์15นะครับ ถ้ามันแตกปลายอย่างนี้นะครับนี่นะครับ มันแตกอย่างนี้นะฮะถ้ามันแตกอย่างนี้เราก็ต้องใช้อันนี้นะครับ ใช้ไฟแช็กลนเลยครับ ลนเพื่อไม่ให้ด้ายมันแตกนะครับ ทำอย่างนี้เลยนะครับ ลนแล้วก็บีบๆตรงให้หัวมันเรียบร้อยหน่อยนะครับนี่ครับถ้ามันเป็นปมแล้วมันจะสะดุดมันจะติดยากบีบมันแหลมๆเนี่ยนะครับ บีบเพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ ขั้นตอนเราก็ทำอย่างนี้นะครับ ด้ายเบอร์15เข็มเบอร์3นะครับ ขั้นตอนเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับ แทงตรงนี้นะครับ พอดีคู่นี้มันจะมีแนว มันจะมีแนวอย่างนี้นะครับ แนวเย็บตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แนวเย็บอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็แทงตามแนวนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเราก็แทงลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนนะครับ ต้องจับได้อย่างนี้นะครับ จับได้อย่างนี้ นี่นะครับวิธีสอดคล้องได้ก็ทำอย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะทำแบบช้าๆเลยนะฮะนี่นะเห็นนะเห็นได้ไหมฮะนี่นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงปลายเข็มนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็คล้องอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมแล้วก็ดึงเนี่ยดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็อันนี้นะครับ วัดอย่างนี้นะครับสองรอบนะครับ มือใหม่นะวัดตรงเนี้ย วัดอย่างนี้นะครับ มาสองรอบ นี่นะครับ สองรอบนะ นี่ผมจะกะพอดีแล้วอันนี้2รอบนะสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าผมทำแล้วมันจะเหลือแต่ถ้ามือใหม่ต้องเผื่อไว้เลยนะฮะ2รอบขั้นตอนก็ทำอย่างนี้ความที่ห่างนะฮะเน้นเลยนะไม่ถึง1เซนนะครับก็แทงเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ จับได้อย่างนี้นะครับ คล้องเข็มข้างในแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ ทำช้าๆนะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็บิดเกลียวหน่อยนะครับเสร็จแล้วให้ทำห่วงอย่างนี้นะครับนี่นะครับเห็นห่วงไหมเสร็จแล้วเราก็ เอาสอดห่วงนี่นะเส้นข้างนอกนะครับ เส้นข้างนอกนะครับเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับอันนี้เอาเข็มที่2นะครับ เย็บเข้าไปแล้วความที่ห่างนะครับไม่ถึง1เซนนะครับทำอย่างนี้นะครับ ทำห่วงอย่างนี้เสร็จแล้วก็สอด เอาตัวนี้สอดออกมาเสร็จแล้วนะ วิธีบิดเกลียวให้บิดอย่างนี้นะครับ ถ้าบิด ทวนได้นี่ไม่ได้นะฮะมันจะแตกนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันจะมี2-3เส้นนะครับเนี่ยนะครับมันจะมี2-3เส้นวิธีบิดเราต้องบิดอย่างนี้นะครับนี่นะครับบิดตามเกลียวบิดเพื่อให้แน่นนะครับบิดเสร็จแล้วเราก็แนบมาข้างนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นไหนนะครับดึงเส้นไหนเข้าไปอย่างนี้นะครับค่อยๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วดึงให้จมพอสมควรนะครับ แต่ถ้ามันทะลุมากเกินไปเราก็ดึงนี่คืนนิดหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะนี่นะครับเดี๋ยวนี้มันยังไม่ค่อยสวยแล้วบิดเกลียวนะครับบิดเกลียวแน่นๆนะครับเสร็จแล้วก็ดึงให้จมนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำเข็มต่อไปอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้เสร็จแล้วให้จับได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะจับได้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็คล้องได้ด้านใน คล้องได้ด้านในเสร็จแล้วเราก็ดึงอย่างนี้ครับดึงถ้าดึงไม่นี้ก็ต้องหมุนเข็มสักหน่อยนะเพื่อบางครั้งมันติดได้ข้างในมันจะไม่ออกเราต้องบิดเข็มนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็ดึงอย่างนี้ครับเสร็จแล้วเราก็ถ้าดึงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะเสร็จแล้วเราดึงเส้นไหนเนี่ยคืนนิดหน่อยฮะเพื่อเราจะทำห่วงนะมันกว้างๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับทำห่วงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้เราสอดเข้ามาแล้วอย่าลืมเน้นที่สุดก็คือบิดเกลียวบิดเกลียวก็คือบิดอย่างนี้นะครับบิดช้าๆเลยนะครับเห็นไหมเห็นมือผมไหมเนี่ยบิดอย่างนี้เสร็จแล้วก็แนบมาข้างนี้เสร็จแล้วก็ดึงเส้นในนี่นะครับดึงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เริ่มไปเข็มที่เข็มต่อไปก็เริ่มไปอย่างนี้นะครับ จับได้ให้จับอย่างนี้เสร็จแล้วก็คล้องอย่างนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำห่วงอย่างนี้ ก็เอาได้นี่สอดห่วงมาเสร็จแล้วก็บิดเกลียวบิดอย่างนี้นะครับบิดอย่างนี้นะครับบิดอย่างนี้นะดูมือผมนะบิดอย่างนี้พอมันแน่นเสร็จแล้วเราก็เอาอันแนบมาข้างหน้า แนบมาข้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในเนี่ยนะครับดึงเข้าไปดึงให้มันจมนะครับ อย่าให้มันเป็นปมด้วยนะดึงอย่างนี้นะครับดึงให้มันจม พอเสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็วิธีถ้าเราแทงเข็มเข้าไปข้างในใช่ไหมจะบอกวิธีนะครับเวลาคล้องเข็มใช่ไหมว่าตรงในนี่มันจะมองไม่เห็นใช่ไหมเราก็จะสอดอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับสอดเราใช้ประสาทสัมผัสด้วยนะครับเอาตรงนี้นะแตะตรงนี้นะครับ ขอเข็มที่ตั้งหงายขึ้นอย่างนี้นะครับแตะอย่างนี้นะแตะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ปล่อยอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วมันจะติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ค่ะอันนี้ผมจะทำแบบปกติเลยนะ ทำแบบปกติเลยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับอย่างนี้นะอย่างนี้อันนี้ผมทำแบบปกติแล้วนะเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับบิดเกลียวทุกครั้งนะครับ ทำอย่างนี้ ขั้นตอนต้องที่สำคัญต้องให้ชิดข้างบนนะครับอย่าให้มันห่างนะถ้าห่างแล้วมันจะไม่สนิทนะครับพวกนี้ติดกาวมันไม่อยู่อยู่แล้วนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยแทงอย่างนี้ไปเรื่อยๆปกตินะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วสอดห่วงเราต้องบิดเกลียวทุกครั้งนะครับวิธีบิดก็ทำอย่างนี้ทำมือด้วยนะฮะทำมืออย่างนี้นะครับเสร็จแล้วแนบมาข้างหน้าเสร็จแล้วก็ดึงข้างใน ดึงเส้นหนังค่อยๆดึงนะครับดึงแรงไม่ได้เดี๋ยวมันยุ่งนะครับ นี่นะครับดึงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ดึงเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆอย่างนี้นะครับมันจะทำช้าๆนะครับเนี่ยทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเป็นช่วงเป็นตอนนะครับเดี๋ยวมาถึงหัวนี่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ นี่ก็มาถึงหัวแล้วนะครับ การเย็บเราก็ต้องทิ้งระยะไว้นะครับ ต่อแต่ละเข็ม9เข็มนะไม่ถึง1 เซนนะครับเย็บอย่างนี้นะครับวิธีจับก็ทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับวิธีจับทำอย่างนี้มือตรงนี้เราต้องจับตัวนี้ให้ตึงด้วยนะถ้าไม่ตึงแล้วมันจะคล้องได้ไม่ได้นะต้องเนี่ย 2-3 นิ้วเนี่ยเราต้องจับอย่างนี้ให้ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้โอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้นะครับอย่างนี้เห็นไหมวิธีจับได้ให้ม้วนอย่างนี้หนึ่งรอบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปนะสอดเข้าไปข้างใน เสร็จเราก็ส่งเข็มตัวนี้เข้าไปลึกๆหน่อยนะฮะเสร็จแล้วเราก็ใช้ประสาทสัมพันธ์นะฮะสอดเข้าไปด้านไหนนะครับ สอดเข้าไปได้ตรงใต้นิ้วเรานะครับพอมันคล้องได้แล้วเราก็ค้อนเข็มสักหน่อยแล้วก็ดึงนะถ้าดึงแรงไม่ได้ต้องค่อยๆหมุนนี่นะฮะเนี่ยค่อยๆบิดมาเนี่ยพอได้จังหวะปุ๊บมันจะออกมาทันทีนะพอออกมาเราก็ดึงให้สุดนะครับดึงให้สุดแล้วเราก็ดึงกลับไปครับแล้วก็ทำห่วงอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมนะครับต้องบิดเกลียวทุกครั้งนะครับเนี่ยนะบิดเกลียวอย่างนี้นะครับนี่นะครับทำมืออย่างนี้นะครับบิดอย่างนี้นะครับนี่นะฮะเห็นไหมบิดอย่างนี้บิดให้มันแน่นนะครับอย่าไปคลายมันนะต้องบิดให้แน่นเลยนะครับความถี่ห่างก็อย่าลืมนะครับไม่ถึง1 เซนนะครับแทงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยเวลาจับได้ให้จับอย่างนี้ จับอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปนะครับเปิดตัวนี้ด้วยนะครับสอดเข้าไปนะฮะ เนี่ยครับถ้ามือใหญ่จะลำบากหน่อยนะฮะตอนนี้พอดีมันกว้าง ถ้าหัวแคบๆหัวแหลมๆเนี่ยจะเย็บยากนะครับนี่ก็ค่อยใช้ประสาทสัมผัสนะครับพอคล้องได้ที่แล้วนะครับเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่นะฮะเข้าใจไหมฮะแต่แล้วเราทำห่วงอย่างนี้นะแล้วก็เราก็เส้นข้างนอกเนี่ยสอดเข้าไปฮะเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับบิดเกลียวแนบเข้าไปอย่างนี้ทำอย่างนี้เป็นทุกครั้งนะครับ เนี่ยแล้วเข็มต่อไปแล้วก็ทิ้งระยะห่างเนี่ยฮะไม่ถึง1 เซนกันแล้วกันนะฮะทำอย่างนี้นะครับ สำหรับ จะถ้าว่าตัวนี้มันกว้างนะครับ มันกว้างแล้วถ้ามือเล็กหรือว่าตัวนี้ใหญ่ ไอตัวนี้ใหญ่ตัวนี้กว้างให้จับอย่างนี้ก็ได้นะครับกว้างนะให้จับอย่างนี้ก็ได้ปกติสอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไปอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ ใช้ประสาทสัมผัสคล้องเข็มขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับบิดให้ได้จังหวะด้วยนะครับบางครั้งมันติดได้ข้างในมันจะไม่ออกนะครับอันนี้นะนี่ยังยากเลยนะเสร็จแล้วเราก็ดึงให้สุดนะดึงให้สุดแล้วก็ดึงกลับดึงกลับอย่างนี้นะเสร็จแล้วเป็นห่วงนี้เราก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับบิดเกลียวอย่างเงี้ยบิดอย่างนี้นะครับบิดอย่างนี้แนบเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับและเข็มต่อไปเราก็เย็บต่อไป แทงเข้าไปไม่ถึง1 เซน มันจะจับ ในกรณีถ้ามือส่งไม่ถึงนะครับให้ใช้นิ้วกลางนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับจับอย่างนี้นะสอดเข้าไปอย่างนี้เลยนะสำหรับที่ว่า มือใหญ่แล้วหัวแหลมมาให้ทำวิธีนี้นะค่อยๆเอามือ ใช้ประสาทสัมผัสนะค่อยเอาเข็มสอดเข้าไปตรงใต้นิ้วของเราที่เราพันได้ว่า พอเรารู้สึกว่ามันคล้องได้เราก็ดึงค้อนๆนะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆบิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะมันไม่ได้มันไปติดได้เส้นไหนนะครับมันต้องระวังให้ดีอันนี้ผมดึงมาได้แล้วนะเราก็ดึงให้สุดเสร็จแล้วเราก็ดึงกลับอย่างนี้ครับดึงกลับเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับบิดอย่างนี้ทุกครั้งนะฮะเห็นมือไหมฮะบิดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ บิดอย่างนี้นะครับบิดให้แน่นแล้วเสร็จแล้วเราก็ดึงให้จมแค่นี้แหละครับทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับรับรองได้ผลนะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกไม่กี่เข็มนะครับเราก็เย็บปกตินะครับความที่ห่างก็ไม่ถึง1 เซนนะครับเน้นเลยนะครับ นี่ครับทำห่วงอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปบิดเกลียวทุกครั้งแนบเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ จับได้อย่างนี้นะเวลาสอดเข็มให้ทำอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้นะครับเห็นเข็มไหมฮะตรงนี้นะฮะ วางเข้าไปอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปแล้วก็คล้องเข้ามาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงบางครั้งมันติดได้ฮะติดได้ข้างในมันจะไม่ค่อยออกเราต้องหมุนเข็มด้วยเสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นห่วงอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวด้วยทุกครั้งบิดก็ทำอย่างนี้นะครับนี่นะครับทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แนบเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จครับเสร็จแล้วก็ดึงให้จมนะครับแต่ถ้ามันจมมากเกินไปสำหรับมือใหม่แล้วเราก็ดึงตรงนี้ดึงคืนนิดหน่อยนะครับนี่นะครับนี่อีก2 เข็มก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยทำอย่างนี้นะครับนี่ครับจับได้อย่างนี้ สอดเข็มเข้าไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ดึงเข้าไปอย่างนี้ ดึงเข้าไปเลยนี่อย่างนี้ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงปุ๊บพอมันตึงแล้วก็ ทำเป็นห่วงอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอาเนี่ยสอดเข้าไป สอดเข้าไปด้านหน้า เสร็จแล้วเราก็แนบข้างหน้าบิดเกลียวด้วยบิดอย่างนี้ แนบเข้าไปแล้วก็ดึงเส้นในตรงนี้ ดึงเข้าไปให้มันจม พอมันจมลึกเกินไปแล้วก็ดึงขึ้นนิดหน่อยให้มันตึงๆก็พอแล้ว อันนี้ก็เข็มสุดท้ายแล้วก็แทงรูนี่เลย เสร็จแล้วเราก็จับด้ายปกตินะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้ามันดึงไม่ออกเราก็ค่อยๆหมุนเข็มด้วยนะ ถ้ามันถูกจังหวะแล้วมันจะออกเลยนะฮะนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเราเช็คเลยนะฮะเส้นไหนที่มันเคลื่อนไหวนะฮะเนี่ยเส้นนี้ที่เรา ดึงเนี่ยมันไม่ต้องมัดนะมัดเส้นที่มันดิ้นไม่ได้นะครับ คือมัดเลยสองรอบนะครับ มัดอย่างนี้หนึ่ง สองอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนะครับ ดึงให้จมเลยนะครับ เอามือปิดตรงนี้ด้วยการไม่ให้ด้ายมันยุ่งบางทีเราดึงเร็วๆปุ๊บด้ายมันจะยุ่งใช่ไหมเนี่ยพอ เราดึงอย่างนี้ปุ๊บมันจะไม่ยุ่งเสร็จแล้วเราก็ค่อยดึงให้ปมมันจม เสร็จแล้วพอมันจมแล้วปมมันจะโผล่ด้านในเยอะใช่ไหมฮะบางทีใส่แล้วมันจะเจ็บเท้าแล้วให้ดึงคืนตรงนิดหน่อย ดึงตรงนี้นะดึงคืนดึงให้มันตึงๆเสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นในนะครับ ตัดเส้นในเข้าไปพูดเลี้ยนพันอยู่เลย เสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นนอกนะครับนี่นะครับ ตัดให้มันเหลือเสร็จนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้ว เพื่อเป็นการไม่ให้ด้ายมันแตกนะครับ เราก็ต้องใช้ไฟแช็กเนี่ยลนเลยนะครับ ลนนะครับ พอลนปุ๊บด้ายมันจะไม่แตกนะครับ พอเสร็จแล้วก็เอาเหล็กแหลมอย่างเงี้ยนะกดให้จมเลยนะครับเนี่ยแค่นี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับนี่นะครับ เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาอีกข้างหนึ่งมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยว นี่นะครับ เสร็จสับทั้งสองข้างแล้วครับ ออกมามันจะสวยงามมากเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าสีขาวมันสะท้อนแสงมันไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นี่นะฮะอย่างเงี้ยมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะนี่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จทั้งสองข้างข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม